กินข้าวนะครับ
ไทยฟู้ดต้องเวฟ
โอ้ อ้าว
เลยนั่งก่อนเลยนั่งก่อนเลย
ได้ได้
กะเพราไก่
รอ
yes
กะเพราไก่น่าจะอร่อยนะ
you want ไก่ย่าง
โอ้ไก่ย่างด้วยจะอร่อยชอบมีโปรตีนเยอะ
ชัวร์ชัวร์
อืมข้าวแดง
ชัวร์ราสเบอร์รี่
สุขภาพดี
จะระเบิดป่าวะ
สองตัว
กล้วยแหละกล้วยฮะ
กล้วยสองตัว
ชอบเลย
ました。พูดบ่อยไหม
นะบอย
สัตว์อะไรนะอันนี้
อ๋อ ตู้เย็น
ตู้เย็น ใส่ตู้เย็น
ชัวร์แบบ in the
ตู้เย็น
box
อือฮึ
make cool อะ
เมครัว
แบบว่า make a cool อะแบบไทยแบบว่าตู้เย็นไง ก็แบบ box
ตู้เย็น
make a cool อะ
เมครัวคือ
เออ you know ตู้เย็น
ตู้เย็นตู้เย็น
yes yes you know you know what I'm saying cool อะ
เข้าใจ so simple
เออ yes ชัวร์ตู้เย็นก็ตู้เย็นไง
เอ่อตู้ลมมีไหม
ตู้ลมไม่มี ไอ้เหี้ยมึงมาตู้ลมซะแล้ว
ได้ไหม
ได้เฮ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้ยใจเย็น calm down calm down calm down bro you แบบ wanna eat แล้วนะ calm down calm down
Calm down calm down
โอ้อ่ะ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 
ใจเย็น
เอายัง boy
เอาเอาอย่าอย่า
เอา spoon you this <laughs> eat eat eat
อย่ากินกินกิน
oh shit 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 really hot really hot oh oh shit shit ตามสบายครับ
ตัวอยู่ หน้าร้อนนะ
ร้อนเป่าก่อนก็ได้นะ จะร้อนเกินนะกูกูบอกก่อน
อืม
เป็นไง
อืม
ร้อนว่า โอ้ shit
อืม ทำอะไรปาร์ตี้หรอ อืม
splash in microwave ผุผุอ่ะ
บัวบัว บัว
เรียบฟิวไงคือว่า กินกินให้อิ่มกินให้อิ่ม ชัวร์ชัวร์กินเถอะกิน
โอ้โห
แบบว่า
น้ำกะปิ
แบบว่าเอาช้อนแบบ
อือ
นิดเดียวพอ
ได้ได้
เดี๋ยวเผ็ดเกิน
นี่เดียวนี่เดียวโอ้ยโอ้ยโอ้
นี่
เฮ้ยเฮ้ยเจ็บปะเนี่ย
มันไม่เผ็ด
ร้อน
เออ เผ็ดว่ะ เผ็ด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 
เลย
นิดเดียวแบบ little bit สุดๆ แบบ โอ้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 
มัน
อืมอืมอืมเอาออกหน่อยก็ได้
เออได้ได้
โอ้โอ้โอ้ย เยอะเกิน
ได้
ได้เหรอ
Yes.
ไทย product เว้ย
โอ้กินได้
เดี๋ยวมันจะเผ็ดตอนหลัง
โอ้ไม่เผ็ดไม่เผ็ดไม่เผ็ด
ใช่เหรอ
อืมอุ้ยไม่เผ็ดไม่เผ็ด
เผ็ด
รู้
เออ มึงด่ากูอีกแล้วเนี่ย คนไทยปะเนี่ย
日本人なのにタイ語やอ๋อน่าจะเมื่อกี้กินพริกใช่ไหม
อืม อืม เผ็ดกว่า
อ่าโอ้อันนี้อร่อยนะ
อืม กินเลย
อ๋ออร่อย
กินได้ ระวังเผ็ดพอ กินกับข้าวเนี่ย
ใช่ใส่ふりかけใช่ไหม
Yes.
มีญี่ปุ่นふりかけ
อืมคุริคาเกะ
อืมเย่
ข้าว
ใช่ใส่ข้าว
โอ้โอ้โอ้
เผ็ดนิดนึง
เออกูบอกมึงแล้วมันเผ็ด
มาเผ็ด
กูบอกมึงแล้วมันเผ็ดไอ้ พูด เฮ้ย โอ้ไม่เป็นไรแค่ชิลเพื่อน
ชิว
เออชิล
ชิว master อื
<laughs> ชิลมากสัตว์เลยนะ
ม ชิวชิว master
อ่าใช่
คิดคิดชิวเอโก้ทำทำอะไรอ่ะ
ทำทุกวันมันก็จะทำได้เว้ย
อือฮึ
First day มันก็แบบ very hard ใช่ปะ
yeah
แต่พอผ่านไปอ่ะแม่งก็แบบ very easy เว้ย
<laughs> คิดดีนะ
ใช่ไหมถูกป่ะแบบว่าถ้าเราทำมันบ่อยๆมันก็จะแบบ
ใช่ใช่ ทุกวันทุกวันทุกวันบ่อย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 
ใช่ใช่บ่อยๆมันก็จะง่าย
yeah แล้วก็ออกกำลังกายใช่ไหม
ใช่ออกกำลังด้วยแบบแรกๆมันก็จะแบบโอ๊ย ยากแต่พอหลังๆมันก็ต้องแบบเพิ่มเซตแหละเพื่อให้แม่งแบบ
อืม yeah โอ้ทำได้
ใช่ทำได้
Oh yeah อุ้ย
เฮ้ย so fast เนี่ย
yes so fast เร็วมากทำเร็วจริงจริงจริง <laughs> ตามเมื่อกี้
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จละ
<laughs> yeah ความรู้สึกด้วย same same
ชัวร์ชัวร์ชัวร์ครับ
yeah 何も気にしてない俺これまめない頭使べたい俺がつまでたいや時計の針水にロシアファンツクッキーダビーツ時計の針を水に。ชิลเดย์
<laughs> คนนี้อยากสวิตช์เปล่า อยากสวิตช์ไปแบบ
สวีทอะไรนะ
สวิตช์แบบไปเป็น trap แบบ
อ่าอ่าใช่ใช่
trap เลยวะ เอาไหม
โอ้เอาครับ
<laughs> โอเคครับได้ครับ
ชิงบายบายแล้วเหงานิดหน่อยนะเดี๋ยวปองกลับบ้านเดี๋ยวจะไป เอ็ม อาร์ ที สุขุมวิท Thank you นะชิงผมดีมากขอเช็คนะเจอกันเพื่อน on the beach.